สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ยังมาเสาร์เก่าแล้วครับหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ หลังจาก เลี้ยวเวียนแล้วงานพี่น้อง หาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยครับเห็ดกำลังออกพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งอาจจะได้ ไป สู้บีสู้น้องกินครับ มาก็มาพ่อครับมากับกำกำในบ้านเก่าแล้วพุ่น งอมๆอยู่พุ่น เนี่ย มามามาเอา ดอกแรกครับ โอ้ย ไข่เห็ดไข่ พี่น้อง ดอกแรกครับ เป็นเรื่องท่านแม่บัตรแม่บัตรได้บ่ หอมครับ สุดยอด กินดังหักหมดแล้วครับ เริ่มกันดีครับ ตอนนี้ออกเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยห้อยเคียครับ ห้อยเป็นเคียวกีมันครับ อยู่ใต้ธงมันนี่มาใต้ธงครับไม่ได้ขึ้นโคก หาเบิ้งใต้ธงก็ยังจะไปทึ่งโคกไงครับ หาไปมุกันท่านนี้ก่อนพี่น้อง ปีนป้ามึงนี่ก่อน มึงเอายินนี่ครับ ไปเบิ้งใต้ป้าสิหมองมันเคยออกครับ หาเราเบิ้งหมองมันเคยออกครับ เป็นผายเขาแล้วพี่น้องเพิ่นบ่เกิดดีครับ เขาก็ยังริมๆเอาครับ หาไปสิล่ะครับหาไปเรื่อย พอดอกใดเขาจังเอาครับ ลอยเบิ่งกันครับ หมุนไปหมุนมากก็พ่ออีกพี่น้องเอ้ยครับ อันนี้จุ่มพี่น้อง หมุนน้ำปลาเป็นที่ละครับ จุ่มความงามเลยพี่น้อง นี่นี่ จูมครับ เนาะ หามันกันเรื่อยๆครับ ก็ได้เคี่ยวจอยดอกย่างหาแตะดอกมันเห็นพี่น้อง ในบ้านเคี่ยว ซองหาเป็นสิแหละครับ ตอนนี้ออกไปหมดแล้วแต่ว่ามันบ่ค่อยได้หาครับบ่ค่อยได้มามันจะไทบ้านเพิ่นมาหาครับเจ้าของหน้าเพิ่น มันนี่มาลัก ของหน้าเพิ่นบ่ทันมาครับ หมุนตามหมุนเรียงไม่สิแหละครับ ไปหมุนเต็มกันเรื่อยๆครับ พี่น้องนี่คือยังมาปลาหนึ่งครับเน่าถิ่มก็มีพี่น้องเอ้ยนี่เสียดายครับ
แต่มันพอหมกอยู่
แต่ก็ไปหมก
แต่มันเน่าอีหลีก็สิเฮ็ดเสียต่อไป
นี่หลังจากที่เก็บโคกนี่แหละครับ โคกมาให้ไปหน้าเพิ่นนี่แหละครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งโคกง่ายแบบนี้ครับ เก็บของโคกรวดเลยมื้อนี้พี่น้อง จะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องมาก็อยู่ทุ่งนาครับอยู่หัวหายไปหน้ามันก็ขึ้นมาหอดโคกง่ายพี่น้อง มาลุ้นกันครับ หาไปสิละพี่น้องหาไปเรื่อยๆสิละครับ ไต่ไต่ทุ่งไต่โคกแน่เขาไปในโคกง่ายแน่ครับ อันนี้โคกของไห้ไปหน้ากันละครับตอนเป็นโคกครับโคกติดต่อกันครับ ส่วนมากกับมาพอของหวานพี่น้อง ให้แน่อยู่ครับ ไปเบิ่งมันยังของหวาน เห็ดน้ำเพิงครับเพิ่นว่าเห็ด เห็ดเพิงหวานเพิ่นพี่น้อง เนี่ยนี่เห็ดเพิงหวานนะพี่น้องเด้อบนเห็ดไข่ครับ เริ่มบอกไปทีละพี่น้อง เอาคือเก่าครับเห็ดเพิงหวานเก่าคือเก่า เนี่ยบัตรไปทางไหนบุ เสียงกลมกลมทั้งบนแล้วครับ หาล้อมกันไปเลยครับ หาอยู่หากินครับตื่นขึ้นย่ำซอกอะ เมื่อใดบ่ได้เฮ็ดเวียกอะมาแต่เช้าครับเมื่อใดได้เฮ็ดเวียกอะ เฮ็ดเวียกแล้วจังมาพี่น้องครับ ส่งลูกส่งตอบไปโรงเรียนแล้วจังได้มาครับ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยครับ คนอีสานบ้านเฮา หาล้อมกันพี่น้อง เราไปเลี้ยงทีละครับหมองได้มันออกเขาก็ไปหาเบ้งครับ เอานี่แม่นหมดแล้วครับเอานี่ หาไปเรื่อยครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องคนบ่พอครับ เน่าเป็นเสียครับเป็นเสียปีหน้าพี่น้อง โอ้ยเสียดายครับ พดบ่เห็นครับ ไป หาเบิ่งตัวเด่นบ่เน่าครับ ตัวเน่าคักปวดเอาบ่ได้หรอกครับ ถ้าบ่ทันเน่าปานใดนี่ก็พอสิไปหมกได้อยู่พี่น้อง ปลามันคือเก่านี่แหละครับ ไปหามกันไปเรื่อยครับ พี่น้องเอ้ยขึ้นโคกง่ายย่างกินเมียกครับ ได้เห็ดเผิงดอกหนึ่ง แล้วมาปล่อยเห็ดยูค่าพี่น้อง <laughs> ยูค่าหน่อยพี่น้องเอาคือเก่าแล้วครับ เก็บดอกเดียว เก็บดูมันได้แล้วครับ เพิ่นว่าเห็ดดอกเดียวหญ้ากับลูกไผ่เพิ่น ลูกไผ่พ่อไหนก็พ่อจะได้ดอกบอกแต่ยามาเอาวันว่า เปิดบ้านได้เห็ดเต็มตา ลูกไผ่เลยลงมาเลยว่าเอิ้นลูก ยาเอิ้นลูกไผ่มากินข้าวกินกับแกงเห็ด ลูกไผ่นั่นลูกไผ่เลยถามว่าได้เห็ดมาใส่บ่ ผู้ยาเลยตอบว่ากระดอกมึงพ่อนะว่าซั่นว่า พ่อดูแตดูเบิ่งได้ครับ ไปหามกันไปเรื่อยพี่น้อง สงสัยเห็ด ฝนตกแล้วมันบ่อยากออกครับมันยังงดพี่น้องเห็ดอยู่ค่าก็เหรอพี่น้องเอ้ยอยู่ค่าหน่อยครับ ค่าหักจ่อยดอกหน่อยครับ มื้อนี้เก็บทุกแนวเห็ดมื้อนี้ กำลังจะเริ่มบอกแล้วครับเห็ดแกง นะบ่ได้จ่อย นี่ได้ดอกหนึงไหม นี่ไหม เอาใช่ไหม เห็ดอยู่ค่าพี่น้องเห็ดอยู่ค่าก็เก็บกันครับ แกงแซ่บกันเห็ดสายฝนเพิ่นว่า ฝนตกมันอย่างงดจังน้อยครับ มันก็สิออก ออกแล้วฝนมันตกมาใส่ซะ พูดล่ะเห็นแดดที่ออกจังน้อยครับ มางวันนี้สงสัยสิพืชอยู่ดอกเห็ดอ่ะ มันสิจังไดบ่บ่ทันรู้จักครับเดาบ่ถูก เลาะไปกันเรื่อยๆครับ หาไม่สิล่ะพี่น้อง แม่บ้านพ่อเราเป็นพี่น้องเฮ็ดหยังไปเบิ่งกันครับ เฮ็ดหยัง เฮ้ยเนี่ย โอ้เห็ดไข่พี่น้องโอ้ยกำลังสิจูบครับ จูบมันพี่น้องจูบมันครับจูบหน่อยพี่น้อง จูบหน่อยเก่าคือเก่าครับ ไปหาไปเรื่อยพี่น้อง จูบเม็ดไข่ครับจูบหน่อยมันนี่พี่น้องมันจูบใหญ่ซ้ำไหนกันนะจูบหน่อยซ้ำนี่แหละครับ ได้ไม้เรื่อยแล้วครับ เก็บโขกแน่ๆคุยแน่ตื้มมันพี่น้อง เลาะไปมันกันเรื่อยๆครับ หาไม่สิละโขกง่ายพี่ละครับ โขกโขกมีเจ้าของหรอกพี่น้องแต่ว่ามันต่อกันครับ หน้าผู้แน่โขกผู้นี้แน่ครับต่อกันไม่ได้เป็นโขกง่ายครับ ตะกี้นี่จนบกล้าเขาเราผู้เดียวครับ สุมือใครแน่ ผู้นั้นทางแน่ผู้นี้ทางแน่ก็เลยแปลนครับ แต่เห็นก่อนก็หูผุนไปหนึ่งพี่น้อง ป๊าดโถไปเบิ้ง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  อยู่ไกลกันเลยเห็นครับ โอ้ย เบิ้ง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 พี่น้อง โอ้ย โอ้ยคนมาเห็นพี่น้องเอามาเอามาเอา เอ้ย อัศจรรย์ใจ มา ซ่อนพี่น้องมึงเนี่ย เอ้ยพูดอ่ะ มากงามเลยครับบางทีขนาดยืดไกลเลยเห็นครับ ไข่หนาขาวพี่น้อง นี่ไปไปหาอีกครับโอ้ นี่อีกหนึ่งอุ้ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้อง อยู่ไกลกันครับอย่าเป็นยางไก่ โอ้ ทีละมือมันพี่น้องมามาแล้วมามาแล้ว นี่สงสัยคนที่บ้านมาพ่อครับ ยังงามครับพี่น้อง ฮะไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว เย้อีกหนึ่ง โอ้ยบิตเห็ดบิตเห็ดมึงนี่พี่น้องเอ้ย สองอันเลยครับพูด โอ้ นี่แหละครับตาดีตาดี คุณว่า ดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดพอนะ ดวงซวยไปเก็บเห็ดกับพ่อขี่พอนะพี่น้อง นี่แหละคุณว่าครับ เอาสองดอกแล้วครับ ไปหาไปกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง หาไปเรื่อยๆแล้วครับ อนุญาตบาทครับนะพี่น้องเด้อบางคำก็บอกไป เพื่อที่บ่ สุภาพครับ แต่ลางเทียกันเป็นเป็นเป็นคำบางเฟ้ยครับก็เลย บอกซื่อดอกเพราะว่ามันก็บ่ บ่สุภาพครับเพราะครับสิล่ะ นี่แปลว่ามันเป็นคำบางเฟ้ยครับ อนุญาตบาทครับนะพี่น้องเนาะ หาไปกันครับ ให้ไปเรื่อย ลุ้นกันไปครับ หมุนป้าบนดงไม่สิละ อีสานมันห้องครับ หาอยู่หากิน มือมันมือบ่อแล้วครับ สอดสายสายตาไปหาที่ละครับ อยู่ไกลเป็นเร็วเลยเห็นพี่น้อง หมุนป้าหมุนดง ยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้องเอ้ยครับ เห็นกันเรื่อยๆครับ โอ้ยเห็นยังพี่น้องเบิ่งกันครับ เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่ เห็ดเพกเห็ดเพกโอ้ย เห็ดเพกพี่น้องเห็ดเพก โอ้ยยุ่ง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  เห็ดเพกแก่ครับคือเก่าครับดอกอ่อนอยู่ ขามันแก่กระทังครับ อันนี้เห็ดเพกได้พี่น้องนะ หมกครับเอาไปหมกได้เห็ดปวก เห็ดไข่ตัวมันเน่าเหรอครับ มันก็บ่เน่าถึงขนาดเดียวถิ่มครับมันก็เน่าพออยู่พอกินอยู่ เลยหมกใส่กันพี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องคือยังหลังจากที่เราเก็บมาแล้วครับ ช่วงนี้ ฝนตกฝนลงมาพี่น้อง ที่เพจจะหาไปก็น่าพี่น้องเนาะเพราะว่า ฝนฝนลงมาเห็ดออกครับเจ็บไปก่อนครับ หาอยู่หากินกันละ นี่อื่นก็หายากครับมาเลยหาเห็ดนี่แหละ หานี้มันง่ายกว่านะครับพี่น้อง ถึงน้อยก็จะออกหลายครับ ขอบคุณคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะ แล้วมันนี่ก็ฝากพี่น้องกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้พอกันไหมครับสวัสดีครับ